ต่อไปความหวังที่สิบเอ็ดดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุจะพึงหวังว่าเราพึงเป็นอุปปาติกสัตว์อุปปาติหมายถึงพระอนาคามีเนี่ยนะเพราะสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าพึงปรินิพพานในพรหมโลกนั้นมีอันไม่กลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเถิดดังนี้ภิกษุนั้นควรเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลประกอบธรรมะเครื่องระงับจิตอันเป็นไปในภายในไม่ทำฌานให้เหินห่างประกอบด้วยวิปัสสนาเพิ่มพูนสุญญาคาร ถ้าปรารถนาจะเป็นพระอนาคามีปรินิพพานในพรหมโลก สิ้นสังโยชน์ที่ผูกให้มาเกิดในกามภพได้อย่างเด็ดขาดก็เจริญอยู่ในศีลสมถะวิปัสสนาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา อธิบายว่าพระอนาคามีเนี่ยนะ ทำลายอะไรโอรัมภาคิยสังโยชน์ใช่ไหมสังโยชน์ห้าที่เป็นเหตุให้ตกต่ำสังโยชน์ห้ามีอะไรบ้างสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสกามราคะและปฏิฆะเนี่ยนะกามราคะและปฏิฆะนั่นเอง คำว่าโอรัมภาคิยานังเนี่ยนะคือภายใต้โอระเนี่ยข้างล่างโอระข้างล่างส่วนเบื้องล่างหมายถึงอะไรคือเขามีแบ่งออกเป็นกามาวจรรูปาวจรและอรูปาวจรกามาวจรนับว่าเรียกว่าเบื้องล่างรูปาวจรเรียกว่าเบื้องบนเป็นต้นเนี่ยนะพันก็ถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วก็ไม่ตกมาในกามาวจรโดย ปฏิสนธิพระอนาคามีทั้งหลายไม่ปฏิสนธิในกามาวจรแต่ถามว่าลงมาไหมบอกมาไหมมาแต่ไม่ได้มาปฏิสนธิเนี่ยนะ มาในฐานะผู้มาเยี่ยมเยียนไม่ใช่มาแบบผู้มาอยู่อาศัย มาเยี่ยมเช่นมาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาฟังธรรมมาสงเคราะห์คนอื่นเนี่ยมาแต่มาเกิดมาอยู่ไม่เอา บทว่าสังโยชนานังได้แก่กิเลสเป็นเครื่องผูกกิเลสเป็นเครื่องผูกเหล่านั้นพึงทราบว่าได้แก่สังโยชน์ที่ท่านกล่าวไว้ก่อนก่อนคืออะไรสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสบวกกับกามราคะและพยาบาทเนี่ยนะกามราคะ กับพยาบาทเนี่ยพระอนาคามีละได้เด็ดขาด ความจริงสังโยชน์เหล่านั้นผู้ใดยังละไม่ได้ผู้นั้นจะพึงบังเกิดในภวัคคพรหมก็จริงภวัคคพรหมเป็นชื่อของเนวสัญญานาสัญญายตนะพันถ้ายังละไอ้สังโยชน์ห้าอย่างไม่ได้ถึงไปเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะก็จริงถึงกระนั้นเขาก็ย่อมบังเกิดในกามาวจรอีกเพราะสิ้นอายุถ้าเช่นว่าไปปฏิสนธิในภวัคคพรหมมีอายุ แปดหมื่นสี่พัน กัปก็จุติกลับมาใหม่ จะไปนานขนาดไหนก็ยังเวียนกลับมาใหม่เช่นใคร อาลาลดาบทอุทกะดาบทถึงจะเกิดในชั้นอากินจัญญายตนะเนวสัญญาสัญญายตนะท่านก็ไม่ได้พ้นจากอบายทุกขติวินิบาตนรกไม่ได้พ้นจากมนุษย์อะไรเลยเดี๋ยวก็เวียนกลับมาใหม่ บรรผู้ที่ปฏิสนธิในเนวสัญญานาสัญญายตนะถ้ายังไม่สิ้นสังโยชน์ห้าประการก็ฉุดลงมาอีกเหมือนอะไร เหมือนปลาติดเบ็ด ท่านบอกว่าอุปมาเหมือนปลาติดเบ็ดเนี่ยนะปลาติดเบ็ดแล้วก็ เคยเห็นไหมข้างๆอ่ะนะกรุงเทพนี่ก็ยังใส่เบ็ดกันเยอะเลยนะ ก็เอาขึ้นนะนะเหวี่ยงขึ้นอุปมาเหมือนนกตัวถูกด้ายยางเนี่ยนะผูกติดเอาไว้ที่ขาเหมือนนกถูกผูกขานะเหมือนนกถูกผูกขา เพราะอะไรก็ยังไม่พ้นนะนะผู้ที่ยังไม่พ้นสรุปว่าถ้าเป็นพระอนาคามีปฏิสนธิประเภทโอปปาติกะอย่างเดียวไม่เกิดในครรภ์ไม่เกิดในไข่ไม่เกิดในเท่าใครอีกต่อไปเป็นโอปปาติกะอย่างเดียวจุติปั๊บผุดขึ้น เรียกว่าเป็นหนุ่มทันทีเลยนะ แต่เป็นพรหมนะไม่ใช่หนุ่มธรรมดานะเป็นพรหมทันทีเลยนะ ปรินิพพายิปรินิพพานในพรหมโลกนั่นเองก็คือบางพวกก็ปรินิพพานในชั้นอวิหาบางพวกก็อาตปาบางพวกก็ปรินิพพานที่สุทธสาบางพวกก็ปรินิพพานที่สุทธสีบางพวกก็ปรินิพพานที่อกนิฏฐาแต่ในที่สุดท่านก็ปรินิพพานเนี่ยนะเพราะท่านเป็นพระอนาคามีไม่ต้องกลับมาปฏิสนธิในโลกนี้ บทว่าอนาวัติธรรมโมตสมาโลกามีการไม่กลับจากพรหมโลกนั้นด้วยอำนาจปฏิสนธิอีกเป็นสภาวะไม่ต้องย้อนกลับมาเกิดในกามาวจรอีกโดยประการทั้งปวง โอ้ดีเหลือเกินเนาะเป็นพระอนาคามีไม่ต้องกลับมารับภาระแบกโลกนี้อีกต่อไปไม่ต้องกลับมารับภาระขุดโลกเจาะโลกเป็นต้นเนี่ยนะไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาแบกโลกไม่ต้องมาเครียดกับโลกเนี่ยทำไงดี จะต้องให้มันพ้นไปเลยพ้นแล้วพ้นเลย ศีลสีเลสเววะเนี่ยนะศีลสมถะวิปัสสนา อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาตรงนี้เราจะเห็นว่าคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นนิยานิกธรรม นิยานิกธรรมแปลว่าคำสอนที่นำออกจากวัฏทุกข์คำสอนที่นำออกจากกามาวจรรูปาวจรนำออกจากวัฏฏะได้โดยประการทั้งปวงเพราะถ้าหากว่าผู้ใดที่ปฏิบัติตามโอวาทตามคำสอนเหล่านี้เนี่ยนะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วก็ผู้นั้นก็สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สุดท้ายความหวังอันสุดท้ายความหวังสูงสุดในพระพุทธศาสนาอันนี้เรียกว่าประโยชน์ตนที่แท้จริงพระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุพึงหวังว่าเราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เถิดดังนี้ภิกษุนั้นพึงเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ประกอบธรรมะเครื่องระงับจิตอันเป็นไปในภายในไม่ทำฌานให้เหินห่างประกอบด้วยวิปัสสนาเพิ่มพูนในการอยู่สุญญาคารเถิด นะพันถ้าปรารถนาที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็เจริญศีลสมาธิและปัญญาเพราะพระอรหันต์คือผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิและปัญญาศีลคืออะไรจตุปาริสุทธิศีลสมาธิก็คือฌานทั้งหลายปัญญาก็คืออนุปัสสนาเจ็ดเนี่ยนะถ้าเพิ่มพูนสิกขาสามเหล่านี้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้สรุปคำใดที่เรากล่าวแล้วว่ากล่าวตอนแรกเลยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลอันถึงพร้อมเถิดมีปาติโมกข์อันถึงพร้อมแล้วอยู่เถิดเธอทั้งหลายจงเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วย อาจาระและโคจรอยู่เถิดเธอทั้งหลายจงเป็นผู้เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเถิดคำนั้นเราอาศัยอำนาจประโยชน์ทั้งสิบเจ็ดประการนี้กล่าวแล้ว ที่ที่บอกให้อยู่ในศีลก็เพราะเห็นอำนาจประโยชน์เห็นอานิสงส์สิบเจ็ดประการเห็นกำไรสิบเจ็ดอย่างนี่แหละเราจึงได้บอกเธอทั้งหลายว่าให้เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลอันพรั่งพร้อมอยู่เถิดสิบเจ็ดประการทวนอีกครั้งมีอะไรบ้างหนึ่ง เป็นที่รักเป็นที่พอใจเป็นที่เคารพยกย่องของเพื่อนสัพพรหมจรรย์ทั้งหลายแปลว่าอยากให้คนอื่นเขารักเราบ้างข้อสอง ไม่เดือดร้อนปัจจัยสี่สามใครทำบุญกับเราแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากสี่ ใครระลึกถึงเราแล้วได้บุญเยอะห้าข่มอรติและรติได้หก ละความกลัวความขลาดได้ถ้าเป็นคนขี้ขลาดตาขาวก็สิกขาสามนะจะหายขลาดหายกลัว ที่เจ็ดบอกว่าฌานสี่ปรารถนาฌานสี่แปดก็ได้อรูปฌานเก้า โสดาบันสิบสกทาคามีสิบเอ็ดอนาคามีสิบสองแสดงฤทธิ์สิบสามมีหูทิพย์สิบสี่รู้วาระจิตของผู้อื่นสิบห้าระลึกชาติได้สิบหกเห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายสิบเจ็ดเป็นพระอรหันต์พันถ้าหากว่าผู้ใดปรารถนาอานิสงส์กำไรสิบเจ็ดประการก็ให้ดำรงมั่นอยู่ในศีลเพราะศีลเป็นฐานรองรับคุณธรรมทั้งหมดเหล่านี้อันนั้นถ้าไม่มีคุณธรรมคือศีลเป็นต้นก็ไม่สามารถที่จะรองรับคุณธรรมเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าผู้ใดปรารถนาอานิสงส์ทั้งสิบเจ็ดประการจงเป็นผู้มีศีลอันสมบูรณ์มีปาติโมกข์อันสมบูรณ์อยู่เถิดจงเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในพระปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรอยู่เถิดจงเป็นผู้เห็นภัยในโทษมาตรว่าเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเถิด จากสูตรนี้เนี่ยนะเราคงเห็นคุณธรรมอะไรบ้าง สรุปแล้วนะ ว่าเราเห็นพุทธคุณว่าพระองค์นี้เป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริงเนี่ยนะมีพระมหากรุณาจำแนกแจกแจงแสดงพระธรรมเหล่านี้ให้เราฟัง สองพระธรรมเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ว่าจะเป็นศีลสมถวิปัสสนาก็นำออกจากวัฏทุกข์ได้จริงสาวกของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติตามนี้ก็มีอยู่จริงเราก็ได้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยอันหนึ่งต่อไปเนี่ยนะเวลาเราจะให้ทานเป็นต้นเราก็ระลึกถึงพระธรรมตามสูตรนี้แล้วให้ทานเป็นต้นทานนั้นก็จะมีเป็นทานที่มีผลมากอานิสงส์มากเนี่ยนะปรารภถึงผู้มีศีลทั้งหลายเป็นต้นได้ขณะเดียวกันแนวทางแห่งการปฏิบัติเราก็พอพอมองเห็นทางว่าอย่างไรเสียการปฏิบัติของเราทั้งหลายก็ต้องเริ่มต้นที่ที่ศีลเนี่ยนะศีลนะที่เรียกว่ารองรับคุณธรรมทั้งหลายเรียกว่าอุปทารณะรองรับคุณธรรมทั้งปวงแล้วก็ศีลเหล่านี้ต้องไม่เกลื่อนกล่นกระจัดกระจายไม่วุ่นวายมันเราก็คงเห็นผลเห็นอานิสงส์ของสิกขาว่าสิกขาที่พระพุทธเจ้าสอนผู้ใดประพฤติตามก็สามารถนำออกจากทุกข์ได้จริงถ้าเราปรารถนาความพ้นทุกข์เราก็ต้องเจริญตามสิกขาสามที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้แล้วนี่แหละ